สวัสดีครับ พบกับ All Play Studio ครับ เราก็ยังอยู่ที่ Decentraland นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นใน map ของ Meta Party นะครับ รอบนี้เป็น Alien Invasion นะครับ มี3 Challenge นะ Challenge แรกถ่ายรูปในกิจกรรมนี่แหละ เดี๋ยวอีเวนต์นี้แล้วก็แท็กไปเนาะ จะได้ลุ้น Giveaway 5 mana เนาะ เหมือน map ที่แล้วที่ผมเล่นก็คือ map ของเมื่อวานซืนหรือเมื่อวานซืนนะครับ ที่เป็นวิ่งเขาวงกตเนาะ ก็มี challenge นี้เหมือนกัน แล้วก็ บอกให้เราส่งใน Discord รูปใน Discord เนาะ จำได้ว่าอันนี้จะส่งกระเป๋าด้วย เราจะได้ข่าว มาหากุญแจ3อัน แล้วก็ถ่ายรูปแล้วใส่ address ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดู เดี๋ยวเราก่อนไปเนาะเปิดดู Discord สิเขาถ่ายรูปกันตรงไหน ไปส่องกัน เพื่อความเข้าใจของเรานะครับ เราจะได้รู้ว่ามันคืออะไร เพื่อนผมหาก่อน Meta Party จะอันนี้นี่รูปนี้ อันนี้ Meta Mask ที่เราผมทำคลิปที่แล้วเนาะซึ่งวันกิจกรรมมันเลยมาละ ตอนนี้จะเป็นhardcore นี่ ตรงสิ้นสุดคือบนไหนวะ บนรถถังเหรอ เนี่ยที่เขาส่งกันเห็นปะ เหยียบบนรถถัง แล้วก็หากุญแจถ่ายรูปส่งกระเป๋าไว้ด้วย เนี่ยเพื่อนทำตามเขาเนาะ เอางี้ดีกว่าเราไปหากุญแจก่อน ไปครับ อันนั้นนั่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 น ปั๊บอันที่หนึ่งนะครับ นั่นอันที่สอง จริงๆผมโหลดที่ไว้สำหรับเล่นในคอมแล้วนะ แต่ว่าใช้ MetaMask ที่เชื่อมกับฮาร์ดแวร์มันเข้า ซึ่ง มันโหลดช้ากว่า เดี๋ยวมันจะกระติกกระตักกระติกเนี่ยเต็งเต็งอ่ะสามมาครบ ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนๆ อ้าว อ๋อ มันจะขึ้นนี่ complete โอเค นี่ถ่ายรูปเลยครับ เอาฉากหลังนี้ดีกว่าเนาะ ไปครับครบกิจกรรมอย่างรวดเร็วรอบนี้ แล้วเราก็มาส่งใน นี้นะครับ ใส่เลขกระเป๋าด้วยนะ ถามว่าเลขกระเป๋าเรา เลขกระเป๋าเดี๋ยวเราเปลี่ยนถูกต้องออกจากหน้าจอใหญ่ ปี้ครับ ใส่ไปครับ แล้วก็ไฟล์ the key ด้วย ใช้รูปเดิมเลยดีกว่า ไฟล์ the key เปลี่ยนที่ถ่ายหน่อยเดียวเนาะ ไฟล์ the key ผมถ่ายกับ เอเลี่ยนเลยดีกว่า ไฟล์ the key นะครับแล้วก็ copy กระเป๋าก่อน นะครับกุญแจ3อันเรียบร้อย ก็ตัวนี้ ขึ้นสุดทางเรียบร้อย เหลืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยว ไปทวิตเตอร์ไปทวิตเตอร์ copy รูปนี้มาดีกว่า นี่ครับ เอา copy เมติ ปั๊บ ตรงนี้เนาะ ก็บอกให้เราแฮชแท็ก ตรงนี้เรากดแฮชแท็กยากเพื่อนเรากดตรงนี้ดีกว่า มันจะง่ายเรามากกว่าครับ มัน copy ได้ไงถ้ามากดตรงนี้ เข้าอีเวนต์เนาะ อ้าวเฮ้ย หายไปไหนล่ะ ไม่เป็นไร พิมพ์เอาก็ได้ เป้าเลย โอเคเราก็พิมพ์เอาครับถ้างั้น MetaParty เราแอดตัวนี้ MetaParty นะครับ MetaParty DCL เกี่ยวว่าจุดไม่น่าเกี่ยว ใส่ไปด้วยแล้วกันเราก็แฮชแท็กสักหน่อย ไว้เราแฮชแท็ก MPEVENT แฮชแท็ก MPE MPE MP event ครับ MP event เราก็ดีเราก็ใส่สักหน่อยเนาะ Decentraland Metaverse สักหน่อย นะครับเพื่อนๆ ผมสงสัยว่ามันจำเป็นต้องใส่เลขกระเป๋าไหม การใส่เลขกระเป๋าใน Twitter นี่ไม่ควรเลยเนาะ แต่มันไม่ได้บอกให้ใส่ ดูอย่างตรงนี้ ใช้รูปเข้าไปว่า อันนี้ใส่กับอันนี้ไม่ได้บอกไม่ต้องใส่ดีกว่า ก็แฮชแท็ก event นะครับ ไม่พลาด แล้วก็ @metaparty โอเคครับ ตามนี้ ไปครับ แล้วก็โพสทวิต ก็เป็นอันเสร็จครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันจบเสร็จของแมปนี้นะครับ Meta Party Alien Invasion ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง All Play Studio ด้วยนะครับ บ๊ายบาย